ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Ethereum กันบ้างนะคะ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Ethereum ที่ใช้งานอยู่ อยากให้เกิดสิ่งนี้มานานแล้วนะคะ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจากสยามบล็อกเชนนะคะ เขาได้ให้หัวข้อข่าวน่าสนใจแบบนี้ว่า ค่าธรรมเนียม Ethereum ร่วงจุดต่ำสุดในรอบ 7 เดือน สิ่งนี้บ่งบอกอะไรบ้าง เรามาดูในรายละเอียดของข่าวกันนะคะ เขาบอกว่า Ethereum ลดลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นครั้งแรกในหลายรอบเดือนที่ผ่านมานะคะ ต่ำสุดถึงขั้นอยู่ที่ประมาณเกือบ 1 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ ต่ำมากๆนะคะ ซึ่งไม่เคยค่าธรรมเนียมต่ำขนาดนี้มาตั้งแต่ปี 2021 ราวๆเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ ราคาประมาณนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนของ Ethereum จะรู้ดีว่าค่าแก๊สสูงมาโดยตลอด ตั้งแต่มีการบูมเรื่อง NFT หรือใดๆก็ตามค่าแก๊ส Ethereum สูงสูงอย่างเดียวไม่เคยลงเลยมีลงพักจังหวะลงนิดเดียวเองไม่ได้มากขนาดนี้นะคะ นี่ต่ำถึงขั้นอยู่ที่ 19 กีวีหรือ 1 ดอลลาร์ ต่ำสุดมากๆเลยนะคะ ก็ลักษณะแบบนี้มีสาเหตุได้อยู่ 2-3 สาเหตุนะคะ หลักๆเลยก็เป็นการพัฒนาของระบบของ Ethereum เองที่คุณไวตาเล็กเขาได้ออกมาว่าเขาจะนำ Solution Layer 2 มาช่วยในการแออัดในการทำธุรกรรม เพราะว่าค่าธรรมเนียมหรือค่าแก๊สที่แพง เพราะว่าคนเข้าใช้งานจำนวนมากๆในเวลานั้นทำให้ค่าแก๊สสูง เพราะว่าคนก็ใครก็อยากลงผลงานอยากทำธุรกรรมให้ได้เร็วที่สุด ใครจ่ายค่าแก๊สแพงคนนั้นทำธุรกรรมได้ประมาณแบบนี้นะคะ เขาเลยนำ Solution Layer 2 มาก็ลดความแออัดในการทำธุรกรรมได้มากขึ้น ทำให้ค่าแก๊สก็ค่อยๆต่ำลง และประจวบเหมาะกับความน่าสนใจของตลาด NFT และ DeFi ลดลงอย่างรวดเร็วเท่าที่ผ่านมานะคะ ประจวบเหมาะกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือทาง Opensea ได้มีการซื้อขายที่ลดลงเกือบ 50% ทำให้ค่าแก๊สของ Ethereum ใน Opensea จาก 134 กีวีเหลือเพียง 65 กีวีซึ่งเป็นอะไรที่น่าจะสอดคล้องกันอยู่นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครที่เป็นแฟนๆของ Ethereum แล้ว อยากใช้งานในการทำธุรกรรมต่างๆ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าไปทำธุรกรรมนะคะ เพราะว่า 1 เลยค่าธรรมเนียมคือต่ำมากๆ 2 การใช้งานไม่ได้เขาเรียกว่าไม่แออัด ไม่ต้องรอระยะเวลาในการทำธุรกรรมที่นาน ปกติช่วงแออัดอาจจะใช้เวลาแบบเกือบ 10 นาทีหรือ 15 นาที ณ เวลานี้อาจจะ คลิกได้เลยประมาณแบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองเข้าไปเช็คช่วงเวลากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าทางสยามบล็อกเชนเขารายงานข่าวมาแบบนี้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่าธรรมเนียมต่ำที่สุดแล้วนะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกของ NFT DeFi และ Cryptocurrency และก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้อยู่เป็นประจำๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดี แล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ